อ่ะสวัสดีเด็กๆม.4 ทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบกลางภาคนะครับที่เราสอบไปนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับซึ่งโจทย์ข้อนี้น่าจะมีการผิดพลาดนะครับเดี๋ยวพี่เอิร์ธจะโชว์ให้ดูว่ามันผิดพลาดยังไงนะครับ ถ้าเราจะทำข้อนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราสนใจแค่นี้ก่อนนะครับจงหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุด12และขนานกับเส้นตรงที่ชื่อว่า 3x ลบ 4y บวก6เท่ากับ0เอาแค่นี้ก่อนเลยนะครับถ้าเอาแค่นี้ก่อนเนี่ยเราพบว่าเราก็สามารถหาคำตอบได้แล้วนะฮะเพราะว่าถ้าเรามีเส้นตรงอันนึงชื่อว่า 3x ลบ 4y แล้วบวก6เท่ากับ0เนี่ยนะครับเราพบว่าถ้าเราอยากได้เส้นตรงที่ขนานกับมันนะถ้าอยากได้เส้นตรงที่ขนานกับมันเนี่ยสัมประสิทธิ์หน้า x หน้า y เนี่ยมันจะเหมือนกันนะสัมประสิทธิ์หน้า y กับหน้า x เนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับเพื่อให้ความชันเท่ากันและเส้นตรงมันจะขนานกันได้นะฮะแต่ว่าตัวเลขตัวสุดท้ายมันจะไม่เหมือนนะครับพี่เอิร์ธก็เลยเขียนว่าบวก c ไปก่อนแล้วก็เท่ากับ0นะซึ่งเส้นตรงที่เราอยากได้เนี่ยนะครับมันเป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดที่ชื่อว่า x เป็น1 y เป็น2นะงั้นถ้ามันผ่านจุดที่ชื่อว่าจุด12เนี่ยแปลว่าถ้าพี่เอิร์ธแทน x เป็น1เข้าไปเนี่ยนะพี่เอิร์ธจะได้ค่า y เนี่ยเป็นเลข2แน่นอนนะครับก็เลยแทน x เป็น1 y เป็น2เข้าไป พอแทน x เป็น1 y เป็น2เข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ว่า3 1 3 4 2 8แล้วก็บวก c เท่ากับ0นะซึ่ง3ลบ8เป็นลบ5นะครับลบ5บวก c เท่ากับ0 c cat ก็เลยตอบ5นะพอเรารู้ว่า c cat ตอบ5เนี่ยนะครับเราก็จะได้ว่าเส้นตรงนะ เส้นตรงที่โจทย์อยากได้เนี่ยนะครับคือเส้นตรงเส้นนี้ครับ 3x ลบ 4y ครับแล้วก็บวก5เท่ากับ0นะนี่ก็คือค่า c ที่เราแก้ได้นั่นเอง แต่ว่าโจทย์ข้อนี้ครับมีการขัดแย้งกันเองด้วยครับที่มันขัดแย้งกันเองด้วยเพราะว่าถ้าเราอ่านแค่นี้ครับจงหาสมการเส้นตรงเอาแค่นี้แล้วนะ พี่เขียนไฮไลท์ดีๆให้นี่จงหาสมการเส้นตรงเอาแค่นี้เลยนะครับที่ขนานกับเส้นตรงนี้และห่างกัน4หน่วยนะถ้าเราดูเฉพาะโซนของโจทย์ที่เป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ยนะครับเราก็สามารถหาคำตอบได้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเรามีเส้นตรงเส้นหนึ่ง ถ้าเรามีเส้นตรงเส้นหนึ่งชื่อว่า 3x ลบ 4y บวก6เท่ากับ0นะแล้วปรากฏว่าเราอยากได้เส้นตรงที่ขนานกับมัน งั้นหน้าตาของมันก็ต้องเป็น 3x ลบ 4y นะครับแล้วก็บวก c เท่ากับ0ด้วยเหตุผลเดียวกับด้านซ้ายมือเมื่อตะกี้นี้นะฮะ แต่ว่าโจทย์ข้อนี้นะครับมันดันกำหนดเงื่อนไขมาเพิ่มว่าเอ้ยเราอยากให้ระยะห่างของเส้นขนาน2เส้นเนี่ยนะครับห่างกันเนี่ย d dog เนี่ยเป็น4นะห่างกัน4หน่วย รู้แค่นี้ก็หาคำตอบได้เหมือนกันครับเพราะว่าระยะห่างระหว่างเส้นขนานนะครับพี่เขียนละเอียดละเอียดให้นะ d dog ของเส้นขนานนะครับมันจะเกิดจาก absolute ครับเอาค่า c 2 อันเนี่ยมาลบกัน นะซึ่งค่า c ก็คือตัวเลขท้ายสุดตรงนี้เนี่ยนะครับเนี่ยเอาตัวเลขท้ายสุด2อันเนี่ยมาลบกัน แล้วก็หารด้วย square root a กำลัง2บวก b กำลัง2ซึ่ง a คือสัมประสิทธิ์หน้า x นะแล้วก็ b คือสัมประสิทธิ์หน้า y ตรงนี้นะครับงั้นโจทย์กำหนดว่าระยะห่างระหว่างเส้นขนานเป็น c เอาค่า c 2 อันมาลบกันนะเอาค่า c 2 อันมาลบกันพี่เอิร์ธก็เอา c ตัวล่างตั้งก่อนแล้วกันแล้วก็ลบด้วย c ตัวบนคือเลข6นะครับมันก็เลยกลายเป็น c cat ลบกับ6เสร็จแล้วหารด้วย square root a กำลัง2บวก b กำลัง2 a กำลัง2ก็คือ3กำลัง2 b กำลัง2ก็คือลบ4กำลัง2เป็นแบบนี้ นะฮะซึ่ง3กำลัง2บวก4กำลัง2เนี่ยก็คือ9บวก16 9บวก16ก็จะได้25นะครับ25ถอดรูทได้5นะงั้นก้อนนี้ก็ ทั้งก้อนนี้นะครับมีค่าเป็น5เอา5ไขว้ไปคูณ4 5คูณ4เป็น20นะงั้นน้องก็จะได้ความจริงว่า absolute c ลบ6อะครับจะมีค่าเป็น20นะ absolute c ลบ6จะมีค่าเป็น20นะครับงั้น จากความรู้เรื่องของค่าสัมบูรณ์นะครับแปลว่า c ลบ6เนี่ยนะครับก็ต้องเป็น20หรือไม่ก็เป็นลบ20อะนะแล้วเราก็จะแก้สมการได้โดยการเอา6ย้ายไปบวกนะครับพอเราเอา6เนี่ยย้ายไปบวกเนี่ยมันก็จะตอบ26อันนึงแล้วก็ลบ14อันนึง นะพอตอบ26กับลบ14ปุ๊บเนี่ยพี่เอิร์ธก็จะได้ความจริงว่า พี่เอิร์ธก็จะได้ความจริงว่าเส้นตรงเนี่ยนะครับ จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับก็คือ 3x ลบ 4y แล้วก็บวก c ใช่ป่ะเนี่ยเส้นตรงที่เราอยากได้นะครับ 3x ลบ 4y แล้วบวก c c มี2ตัวก็แปลว่ามีเส้นตรงที่เป็นคำตอบ2เส้นนะครับก็คือบวก26เท่ากับ0แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ 3x ลบ 4y แล้วก็ลบ14เท่ากับ0ที่พี่อยากสีแดงๆก็คือค่า c 2ตัวนะครับที่เราเอามาใส่นะฮะงั้นเราจะเห็นว่าโจทย์ข้อเดียวกันนะครับแต่ถ้าเราคิดครึ่งโจทย์แรกนะครับคิดครึ่งโจทย์แรกเนี่ยจะได้คำตอบเป็นเส้นตรงเส้นนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราคิดครึ่งโจทย์ข้างหลังนะครับเราจะได้คำตอบเป็นเส้นตรง2เส้นนี้นะครับซึ่งเส้นตรงอันแรกกับเส้นตรงอันที่2ที่เราได้เนี่ยสมการมันก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับงั้นแสดงว่าโจทย์เนี่ยมันขัดแย้งกันเองงั้นถ้าขัดแย้งกันเองก็แปลว่าข้อนี้ไม่มีคำตอบครับ แสดงว่าข้อนี้ไม่มีคำตอบ นะครับอ่ะอันนี้ก็สำหรับเด็กๆที่สงสัยนะครับว่าเอ๊ะตกลงมันตอบอะไรกันแน่เพื่อนบางคนคิดได้ที่หรือไปถามคุณครูคุณครูคิดได้นะครับเอ๊ะทำไมเราคิดไม่ออกนะครับนี่ก็คือการเฉลยข้อสอบข้อนี้นั่นเองนะครับ ขอบคุณมากครับ